สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องแสตมป์เวลานะครับ รุ่น Alpha Time นะครับ 180T นะครับ ซึ่งนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ ผลิตจาก Made in ไต้หวันนะครับผม ซึ่งมีความทนทานสูงมากครับ เครื่องนี้มีความสามารถอะไรบ้างนะครับ เปิดฝามาดูนะครับ เราจะมีเมนูบอกให้ดูครับ อันแรกนะครับ เครื่องนี้สามารถตั้งรูปแบบการพิมพ์นะครับ ได้ถึง 30 รูปแบบนะครับ อันที่สองสามารถตั้งเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกนาทีเป็น100 นาทีหรือทับ 60 นาทีนะครับ ต่อมาสามารถตั้งตัวอักษรได้นะครับ ว่าเราจะเลือกเพศ เลือก in เลือก out นะครับ ตั้งไว้ในสำนักงานเอาไว้ตามแผนกต่างๆ เพื่อให้รู้ว่าเข้าออกแผนกไหนมาแรกเลยครับ ครับผมแล้วก็สามารถตั้งภาษานะครับ เรามีรองรับถึง 7 ภาษานะครับ แล้วเครื่องนี้นะครับสามารถตั้งตัวหนังสือนะครับ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ และยังสามารถตั้ง run นะครับ run number นะครับผมได้ด้วยนะครับ มีความทนทานสูงนะครับ เวลาใช้งานนะครับ นะเราก็นำกระดาษนะครับ ต่อเข้าไปนะครับเราก็จะได้ อันนี้ผมตั้งเป็น run number ไว้นะครับนะเราก็สามารถตั้งพอต่ออีกทีมันก็จะ run ต่อไปเรื่อยๆครับนะครับนะฮะมันก็จะ run ต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ